ไม่ยอมนอนบนผ้า แม่ต้องเอาผ้าขนหนูมาปูให้ไม่รู้ว่าเหม็นผ้าตัวเองหรือเปล่าเหม็นของตัวเองอะไม่ยอมนอน นะคะดู แม่อุตส่าห์ปูไว้ให้อย่างดี เพราะว่าเอาอันนี้มาทับซักหมดแล้วเหลือไอ้ข้างล่างเนี่ยที่นอนมา 2-3 วันยังไม่ได้ซัก หรือว่าเหม็นของตัวเองคะเลยไม่ขึ้นไปนอนแม่อ้อมก็เลยต้องเอาผ้าขนหนูที่ซักแล้วสะอาดสะอาดมาปูให้ เพราะว่าสั่งผ้านวมไปแล้วล่ะยังไม่มาเดี๋ยวดูพรุ่งนี้น่าจะมา วันนี้อากาศเย็นนิดๆค่ะเย็นนิดๆคาดว่าดึกๆน่าจะหนาว นะคะนี่ปูให้คุณชายแล้ว กินแล้ว แต่ยังว่ายังไม่ ดูนอนนี่นอนเมื่อกี้ลุกขึ้นมามองหน่อยนะแล้วก็นอนเหมือนเดิม กินข้าวเสร็จค่ะทางยิงงังยิงงังเพราะว่า ได้เวลา แม่กางมุ้งไว้ให้แล้ว กินข้าวกินน้ำให้เต็มอิ่มหมดชามบ้างไม่รู้เดี๋ยวแม่ไปดูก่อนนะ อันนี้ใหญ่กว่าเดิม อันนี้ใหญ่กว่าเดิมแล้วก็ นี่ ใกล้หมดแล้ว เดี๋ยวเขินอีกถ้าแม่อยู่แม่ต้องปิดประตูใช่ป่ะหลบฝนฮะ แม่ต้องปิดประตูใช่ไหมฮะ หรือว่าเดินเล่น เข้ามุ้งไปเลย เข้ามุ้งไปเลยถ้าจะนอนนะเข้ามุ้งไปเลยหลบฝน ถ้าจะนอนก็เข้ามุ้งไปยุงมันกัด ไปเข้ามุ้งไป นี่ เข้ามุ้งไปเลยเข้ามุ้งไปเร็วเข้ามุ้งไป จะเข้าไม่เข้าหรือว่า ท่าทางจะยัง ท่าทางจะยัง อ่ะ เดี๋ยวแม่เข้าบ้านไปแล้วปิดประตูให้หลบฝนจะได้จัดการ อ่ะไปละแม่ไปแล้วหลบฝน ยอมเข้ามุ้งไปแล้วค่ะ เพราะยุงมันเยอะแม่บอกแล้วว่ายุงเยอะให้เข้ามุ้งไป อันนี้ใหญ่กว่าเดิมหน่อยนึงก็โอเคอยู่นะ ก็โอเคอยู่ ต้องอยู่ในมุ้งลูกไม่งั้นยุงมันกัดหลบฝนนะครับรู้ไหมถ้าหนูจะออกมาฉี่เสร็จแล้วหนูก็ต้องเข้ามุ้งไปเข้าใจไหมครับ อันนี้แม่ปูผ้าขนหนูสีชมพูผืนใหม่ที่ซักสะอาดให้ สงสัยจะเหม็นไอ้ผืนที่ปูให้ละมั้งคะ โอ้ยจะสะอาดไปถึงไหนเนี่ย ผืนนั้นไม่เอาเหม็น เหม็นตัวเองเนาะ อันนี้เอาผ้ามาปูทับเพราะว่าตัวนั้นมันเป็นตัวกันลื่นมันจะดีกว่า แล้วก็ดูมีลมด้วยวันนี้มีลมด้วย รังเกียจค่ะรังเกียจตัวเองเหม็นค่ะแม่ต้องเปลี่ยนผ้าให้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผ้ามาแม่ต้องรีบซักให้ไอ้เธอผืนใหม่ นะ สะอาดเหลือเกินค่ะมุ้งนี่ก็ซักอย่างเอี่ยมเลยนะคะซักใหม่ผ้าปูซักใหม่หมด โอ้ยสะอาดเนาะคุณชายหลบฝน นี่พอแม่เปลี่ยนผ้าให้นอนนะคะ หายใจดังมากเลย พอแม่เปลี่ยนผ้าให้นอนเป็นคุณชายสะอาดจริงๆ เดี๋ยวต้องขยับตรงนั้นหน่อยนึงไม่ให้ยุงมันกัดจมูกเพราะว่าสงสัยยุงจะกัดจมูก นี่ยังไม่ได้ฉี่ไม่ได้อึเลยนะคะคือ ง่วง วันนี้อากาศดีมาก อากาศดีมากๆเลย คุณชายสะอาดค่ะ แม่ต้องปูผ้าทับ ไม่อย่างนั้นไม่นอนค่ะ เออ สะอาดจริงๆค่ะ